สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สองสามสี่บารมีบอนมาแล้วจ้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาสองสามสี่บารมีบอนเนาะวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งนะครับมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมอ่าสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีแอดมินน้องก้อยรับสายนะครับผม ถ้าพี่ๆดูคลิปตอนดึกๆนะพี่โทรมาได้เลยครับได้ถึงห้าทุ่มเนาะ สี่ห้าทุ่มโทรมาได้เลยครับพี่ยินดีรับสายนะครับผมเพราะว่าผมนอนกันเที่ยงคืนนะครับดึกๆจ้าดึกๆโทรมาได้เลยมาครับพี่เริ่มกันที่ อ่าเพชรเจ็ดสีครับพี่แลในตำนานและตอนนี้ก็ยังแลอยู่พี่ดูใบใหม่ออกมาด่างเหลืองเทพๆจ้าเพชรเจ็ดสีมีกันแล้วหรือยังมีกันแล้วแบบนี้หรือเปล่าพี่ฟอร์มกอนะครับผมไม้หัว มีหนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะพี่เห็นตรงนี้นะห้าต้นในหนึ่งกระถางเอาสิฟอร์มกอพี่ไม้หัวกระถางแปดนิ้ว กระถางแปดนิ้ว ห้าต้นในหนึ่งกระถางเอาดิใหญ่ๆหน้าสวยๆเลยเพชรเจ็ดสีครับผมนี่มีดูกระถางแปดนิ้ว ต้นนี้ แบ่งที่หนึ่งพันบาทครับพี่ๆจัดไปห้าต้นคุ้มๆหนึ่งพันบาทเพชรเจ็ดสีครับพี่ไม้หัวเอาไปเลี้ยงฟอร์มกออันนี้แปดนะพี่เอาไป up ได้เลย up สิบ up สิบ up สิบห้า up ยี่สิบได้เลยพี่เอาไปลงแบบกอใหญ่สวยๆนะเพชรเจ็ดสีครับพี่ไม้หัว ห้าต้นเออไม้หัวพร้อมหน่อห้าต้นในหนึ่งกระถางนะครับพี่หนึ่งพันบาทเพชรเจ็ดสีนี่ ด่างสวยๆเทพๆแบบนี้เลยจ้า ด้านนี้เป็นเทพราชาครับพี่พี่เทพราชาไม้ด่างเหลืองเนาะไม้ใหม่ไม้ใหม่จ้ะไม้เทพไม้แรไม้ใหม่เพชรราชาต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่กระถางหกนิ้วเนาะหกนิ้วหกนิ้ว ไม้หัวยุบแล้วขึ้นใหม่เช่นกันจ้ะต้นนี้เพชรราชาไม้ด่างเหลืองกัดเม็ดสีแล้วมาแล้วสวยๆจ้ะสามร้อยห้าสิบนะครับผม ด้านบนนี้ หน้าทองศิลาหุ้มทองครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้าทองหน้าทอง นี่สวยๆค่ะดูไปดู หน่อเต็มคอหน่อเต็มคอกระถางหกแล้วจ้ะกระถางหกหน่อเต็มคอเลยศิลาหุ้มทองหน้าเทพๆสวยๆแบบนี้จ้ะ แบ่งที่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่พี่หนึ่งพันสองร้อยศิลาหุ้มทองตัวนี้นะนี่ หน้าเทพสวยมากครับพี่ ศิลาหุ้มทอง หนึ่งพันสองร้อยแม่พร้อมลูกๆจัดเต็มรอบตัวเลยจ้ะลูกจะลูกรอบตัวแม่เลยกระถางหกนิ้วไม้หัวนะพี่แบ่งที่หนึ่งพันสองร้อยครับศิลาหุ้มทอง หน้าด่างเหลืองเทพๆมาแรงตอนนี้ครับผมอ่า เนี่ยเสียงเขียดเริ่มร้อนแล้วพี่ยามเย็นยามเย็นเอสเอสเลย อ่าธาตุบางแก้วครับหน้าม่วง ต้นใหญ่กระถางแปดนิ้วพร้อมดอกพร้อมหน่อจ้ะพร้อมหน่อพร้อมดอกนี่อันนี้คือใบหน่อนะพี่ใบล่างนะต้นหน่อนะเนี่ยข้างล่างข้างล่างนี่หน่อนะลูกนี่ลูกเขานะแล้วก็อันนี้ต้นแม่เนาะหน้าม่วงจ้ะ สวยๆ โตเต็มที่สมบูรณ์ให้ดอกเรียบร้อยเปิดใครจะเอาดอกไปผสมด้วยนะต้นนี้แบ่งให้เขาคุ้มเลยจ้ะกระถางแปดนิ้วไม้หัวพร้อมหน่อพร้อมดอก ธาตุบางแก้วต้นนี้ หกร้อยห้าสิบบาทครับพี่มาหกร้อยห้าสิบ ถ้าบางแก้วกระถางแปด พร้อมหน่อพร้อมดอกคุ้มมา ตัดมาตัวนี้เป็น อ่า นางสุชาดานะพี่สุชาดาเนาะ ไม้หัวฟอร์มกอเช่นกันมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหรือหกไม่แน่ใจแต่อาตีซะว่าห้าต้นครับพี่ ห้าถึงหกต้นในกระถางกระถางแปดนิ้ว นี่นางสุชาดากัดสีมาแล้วป้ายมาแล้ว นี่จึ้งจึ้งสวยๆทุกใบเลยจ้ะต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมห้าร้อยห้าสิบกระถางแปดนิ้วนางสุชาดาฟอร์มกอสวยๆครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนี่สวยมากต้นใหญ่ต้นใหญ่ไปดูมือผมเล็กไปเลยมือผมเล็กไปเลยนะ อ่ะด้านนี้มณีมรกตครับ มณีมรกตมณีมรกตไม้มีหัวแล้วจ้าไม้มีหัวแล้วใบใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเขายุบไปฉะนั้นไม่เจอแดดไปแล้วยุบแล้วขึ้นใหม่นี่ใบใหญ่มากด่างสวยหลอดใหม่มาแล้วกระถางหกนิ้ว มณีมรกต อ่า ต้นนี้ครับพี่ แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบมณีมรกตใบใหญ่เบิ่มเบิ่มนี่มิดมือผมเลยนะใหญ่มากครับพี่กระถางหก ไม้มีหัวเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยครับพี่เลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้หน่อแล้ว สามร้อยห้าสิบจ้ะด่างสวยๆต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆกันเลยอ่า ด้านนี้เป็น เก้าทับนะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับหันนะ โอ้ยด่างไม่ดูฮับครึ่งฮับครึ่งด่างแดงเข้มดุดันสวยดุดันไม่เกรงใจใครนะจ๊ะเก้าทับเก้าทับกระถางหกนิ้วครับ มี หนึ่งสองสามโอ้โห สี่ต้นครับพี่พี่ ไม้หัวฟอร์มกออีกแล้วต้นนี้สี่ต้นในหนึ่งกระถางกระถางหกนิ้วเก้าทับ มีหัวมีหน่อ เก้าทับมีหัวมีหน่อนะ ต้นนี้ แบ่งที่ หนึ่งพันบาทครับพี่พี่ป่ะหนึ่งพันบาทพอหนึ่งพันบาทกระถางหกมีหัวมีหน่อไม้สี่ต้นในหนึ่งกระถางครับพี่เก้าทับ นี่ด่างเข้มสวยๆหนึ่งพันบาทครับหนึ่งพันบาทเก้าทับตัวนี้คุ้มคุ้มครับพี่ นี่ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอสวยๆจ้ะ ถัดมาด้านนี้ว้าวสวยเทพกันอีกแล้ว ผมและสงสาร แอดมินสงสารคนแพ็คเหลือเกิน <laughs> กระถางสิบครับพี่ประเด็นคือ นี่คือไม้กระถางสิบที่หัวเต็มเลยพี่โอ้โหแบบลูกเนี่ยนะ หนึ่งสองสาม สี่ ที่เห็นคร่าวๆตอนนี้นะพี่สี่หนอแต่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกไหม ขึ้นมาตอนนี้สี่หนอครับพี่พี่ สาวนครชัยศรีนะครับนี่หน้าทองเลยนะหน้าทองเลยหน้าทองเลยต้นแม่อันนี้ต้นใหญ่นี่คือต้นแม่เขานะมีนี่หน้าชมพู นี่ใบนี้ครับพี่ใบล่าสุดหน้าทอง โห สวยจึงมากให้ดูมุมไกลกันบ้างครับพี่นี่กระถางสิบนิ้วสาวนครชัยศรีพร้อมหน่อคุณแม่พร้อมหน่อไม้หัวครับพี่กระถางสิบ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ไปหนึ่งพันห้าแบ่งที่หนึ่งพันห้าคุ้มๆครับ หนึ่งพันห้าร้อยหน่อจุกๆหน้าสวยๆว้าวๆครับพี่หน้าสวยว้าวๆนี่หน่อกำลังโตอนาคตสดใสแน่นอนด่างมาแบบนี้จ้า นี่เลยแม่สวยมาก นี่แม่หน้าทองจ้ะแม่หน้าทอง ใบใหม่นะจ๊ะใบนี้ใบใหม่นี่ สวยมากว้าวๆเลย สาวนครชัยศรีกระถางสิบ แบ่งหนึ่งพันห้าร้อยคุณแม่สวยๆคุณลูกก็สวยหน่อจุกๆจ้ะ อ่า ด้านนี้เป็นไม้เก่า กัดสีแล้วสวยๆสายพระเนตรครับพี่ๆสายพระเนตรสายพระเนตรสายพระเนตรอืม สายพระเนตรแบ่งที่สามร้อยบาทครับพี่ๆสามร้อยบาทนี่คือกัดสีเต็มแล้วนะถ้าเล็กๆเขาจะเขียวเขียวมากไม่มีอะไรเลยนะจะเขียวเฉยๆอันนี้คือไม้ยุบลงหัว ไม้มีหัวอ่ะสามร้อยบาทสายพระเนตรจ้ะคือกัดสีเต็มแล้ว หน้าโตเต็มที่เลี้ยงนานมากนะพี่ผมบอกเลยถ้าจะซื้อเล็กไปเลี้ยงนะอีกนานหลายเดือนกว่าจะได้หน้าสีกัดเต็มแบบนี้นะพี่ นี่สายพระเนตร มีแบ่งแค่สองต้นนะพี่เนาะมีแบ่งแค่สองต้นแต่เล็กๆเขาก็โดนผมก็แบ่งหน้าส่วนไปแล้ว นี่มีแบ่งไซส์นี้เลยแสงกัดสีสวยๆแล้วสามร้อยบาทจ้ะสายพระเนตรไม้เก่าน่าเก็บสุดๆยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวยไม้ต้นนี้นี่สายพระเนตรนะครับผม เทพสายรุ้ง มีดอกจ้ะมีดอกหน้าด่างทองนะจ๊ะหน้าด่างทองฮับครึ่งฮับครึ่งเทพสายรุ้ง พร้อมดอกต้นนี้เผื่อใครจะไปผสมนะพี่เผื่อใครจะไปผสมได้บอลกาบ ด่างสวยๆแบบแม่แบบนี้นะพี่เออสามร้อยห้าสิบจ้ะสามร้อยห้าสิบเทพสายรุ้งต้นนี้นะครับสวยๆสามร้อยห้าสิบอ่า ต้นนี้ ไม้ใหม่ครับพี่เพชรอุดมทรัพย์เพชรอุดมทรัพย์เพชรอุดมทรัพย์อ่าเพชรอุดมทรัพย์ นี่ฟอร์มสวยๆกันเลยครับพี่ไม้ด่างเหลือง ไม้ใหม่มาแรง กัดเม็ดชมพูมาแล้วสวยๆฟอร์ม สีล้นๆเลยพี่เพชรอุดมทรัพย์สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบเพชรอุดมทรัพย์แค่ชื่อก็ใช่แล้วใช่ไหมโอ้โหชื่อดีมากครับพี่ อ่าเพชรอุดมทรัพย์นะครับผม ถัดมาแบ่งไม้ใหญ่กันหน่อยไหมอันนี้อันนี้ก่อนพระธาตุพระธาตุวายโยอ่ะ พระธาตุวายโยไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่กระถางแปดนิ้ว นี่ใบใหม่ ด่างฮับครึ่งฮับครึ่งมาเลยฮับครึ่ง ไม้เทพๆครับพี่พระธาตุวายโย นี่กระถาง แปดนิ้วแบ่งที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยพระธาตุวายโยไม้หัวจ้ะไม้หัวเลี้ยงรอหน่อเลยไซส์นี้ผมบอกเลยเลี้ยงเลี้ยงรอหน่อหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพระธาตุวายโยอ่า ด้านนี้เป็นหนุมานประสานกายครับพี่พี่หนุมานประสานกายหนุมานประสานกายนะ สามร้อยบาทครับสามร้อยบาทป้ายสวยป้ายลึกแจ่มๆ หนุมานประสานกายสามร้อยบาทนะครับ นี่ สีสดใสป้ายแจ่มชมพูแป่นๆจ้าสวยๆเลย ถัดมาต้นนี้เป็นเพชรพระนครพร้อมหน่อหนึ่งสองสาม ที่เห็นตอนนี้นะพี่สามหน่อ สามหน่อ สวยๆว้าวๆครับพี่เพชรพระนครแบ่งที่ สองพัน บาทครับพี่กระถางแปดนิ้ว กระถางแปด นี่ไม้แรไม้เทพไม้ใหม่ มีหัวพร้อมผ่าหรือไม่ผ่าไม่แยกก็เลี้ยงฟอร์มกอสวยๆจ้ะพี่นี่เห็นไหม นี่ใบแม่เขาสวยมาก เพชรพระนครแบ่งที่ สองพัน บาทครับพี่มีหน่อสวยๆมาแล้วนี่หน่อด่างสวยมาก เพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครเนาะกระถาง แปด นี่แบ่ง สองพัน บาทจ้ะ อ่ายอดมังกุฎจ้ะด่างเหลือง ไม้มีหัวยุบขึ้นใหม่หน้าเทพๆด่างเหลืองว้าวๆเม็ดสีมาเต็มอันนี้คือหน้าโตเต็มที่เต็มคาราเบลของเขาเลยนะพี่หน้าโตเต็มวัยเนาะมีใบเดียวแต่เฟี้ยวมากพอมายุบลงหัวจากขึ้นมาใหม่ตอนนี้รอใบสองเปิดแจ่มๆเลยยอดมังกุฎแบ่งที่สามร้อยบาทครับตอนนี้ หน้าสวยเทพว้าวแล้วโตเต็มที่ครับพี่นี่ ยอดมงกุฎสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทอ่า ไม้บางต้นมีต้นเดียวนะครับพี่เนาะสนใจรีบโทรเนาะพี่ หมดแล้วอาจจะหมดเลยนะจ๊ะ หมดแล้วอาจจะหมดเลยบางทีเป็นไม้ที่ เลี้ยงนอกตู้ไม้ยุบลงหัวมาบูรณะใหม่นะพี่เนาะแบ่งกันไปเลี้ยงงามๆอ่า อันนี้ พรเจ้าสัวจ้ะพรเจ้าสัวหน้าเทพๆนี่พรเจ้าสัว ด่างสวยๆหน้าเทพๆต้นนี้แบ่งสามร้อยบาทครับพี่พี่พรเจ้าสัวสามร้อยบาทใบนี้ไปใหม่นะนี่หน้าเทพมาก พรเจ้าสัว สามร้อยบาทครับ ด่างสวยๆฟอร์มไม่ใหญ่เลยอันนี้เพชรพระนครไม้หน่อแล้วจ้ะแม่แยกหน่อแยกหน่อต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อสี่ร้อยบาทครับเพชรพระนครแยกหน่อ สี่ร้อยบาทอ่า แล้วก็มีโวเคโนตัวนี้ โวเคโนภูเขาไฟสวยๆพร้อมเสิร์ฟจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่พี่โวเคโนสามร้อยห้าสิบบาท ซับพูนผลซับพูนผลตรงนี้ครับพี่ซับพูนผลด่างฮับฮับฮับเข่งฮับเข่งสามร้อยห้าสิบบาทครับผม สามร้อยห้าสิบ นี่ด่างสวยๆจึ้งๆกันเลยตรงนี้เป็นหลวงตานี่ครับพี่หลวงตาเมียงหลวงตาเมียงหลวงตาเมืองจะเมียงอะไร <laughs> จะหลวงตาเมียงหลวงหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองสามร้อยห้าสิบบาทครับผมด่างเทพด่างเทพๆกันเลยหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองเออสามร้อยห้าสิบครับผมจึ้งจึ้งแจ่มแจ่มครับพี่ไปอัพหกอัพแปดได้เลยไม้ใหญ่แล้วนี่พี่ดูล้นกระถางมากอันนี้กระถางสี่นะล้นมากล้นมาก ต้องไปอัพหกอัพแปดกันแล้ว พุ่งพุ่งสวยๆกันเลยอ่า ตัวนี้เป็นเก้าทับครับพี่เก้าทับหน้าเทพๆคัดเรื่องด่างมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ด่าง คว่ำลงข้างรั้ว <laughs> คัดด่างๆมาแล้วสวยๆเก้าทับสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบนี่ด่างเทพๆสวยๆทุกกระถางดูอย่างนี้นี่ฟอร์มสวยเลยเก้าทับนะครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม เทพๆสวยๆกันเลยด่างๆจ้ะจึ้งๆอ่า ด้านนี้เป็นมณีมันตาบอนกาบครับมณีมันตามณีมันตากาบด่างกาบด่างอ่ะ นี่ มณีมันตา กาบด่าง สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะพี่พี่สี่ร้อยห้าสิบนี่ มณีมันตานะจ๊ะมณีมันตาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เป็นบอนกาบด่างนะ นี่พื้นใบเขียวด่างชมพูเนาะด่างขาวชมพูสวยๆมณีมันตาสี่ร้อยห้าสิบ อ่า นพเก้าฟอร์มกอครับพี่พี่ไม้หัวเช่นกัน สองต้นในหนึ่งกระถาง รอดูว่าจะมีหน่ออื่นมาอีกหรือเปล่านี่ฟอร์มกอสวยๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่นพเก้านพเก้าหน้านี้นะหน้าด่างมิ้นครับพี่ ด่างมิ้นโอ้ใบใหญ่มากพี่ดูมิดมือ นพเก้าสวยๆกระถางแปดนะจ๊ะกระถางแปดกระถางแปดฟอร์มกอเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผม ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเต็มคาราเบลอ่า ใบเบลเลอร์เบลเลอร์กันเลย ถัดมาด้านนี้เป็นณเมืองนนท์ครับพี่ๆณเมืองนนท์ นี่หน้าเทพๆแม่หน้าวาวๆต้นนี้พร้อมหน่อ อีก สองหน่อที่เห็นล่าสุดตอนนี้นะพี่ สองหน่อสองหน่อตรงนู้นสองนู้นตรงนู้นนู้นอ่ะ นี่ณเมืองนนท์นี่ต้นแม่เขาหน้าแม่เขาพี่พร้อมหน่อกระถางแปดครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่พี่หนึ่งพันห้าร้อยณเมืองนนท์ แม่พร้อมหน่ออีกสองครับพี่หน้าเทพๆแบบนี้กระถางแปดนิ้วใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มหนึ่งพันห้าร้อยบาทสวยๆจ้า อ่า ตรงนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับรัตนรุ่งเรืองหน้าเทพๆอ่าด่างสวยๆเช่นกันจ้ะสามร้อยห้าสิบนี่รัตนรุ่งเรืองนะจ๊ะสามร้อย ห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบบาท รัตนรุ่งเรือง ด้านนี้เป็นสีเลิกงามครับพี่พี่ สีเลิกงามสีเลิกงามสีเลิกงาม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับป้ายจึ้งจึ้งแจ่มแจ่มสีเลิกงาม ไซส์นี้แบ่งที่ห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าร้อยห้าสิบ อ่า ฟังเสียงผมและเสียงเขียดน้อยเอียดไปพลางๆนะพี่ <laughs> อ่ะเริ่มมืดกันแล้วเริ่มมืดกันแล้วเออ ตรงนี้เป็น ดาราครับพี่ไซส์สี่ล้นมากป้ายสวยๆลึกๆดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ นี่ป้ายลึกป้ายแจ่มฟอร์มสวยมากสี่ร้อยห้าสิบครับดารานพรัตน์ ตรงนี้มณีล้อมเพชรกระถางห้านิ้วครับพี่ หน้า original ที่ใครถามหานะนี่ครับพี่ขึ้นไลฟ์บินไปสามแล้ววันนี้ มีเหลือแบ่งต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรหน้าชมพูเทพเทพ ด่างจึ้งจึ้ง original สวยๆแบบนี้นะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่อ่า ต้นนี้พระนางมณีวาสนาครับ มณีวาสนาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆ ฟอร์มพุ่งๆกันเลย นี่เอาไป up หกได้เลย up หก up แปดสวยๆกันเลยนะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่ ด่างจึ้งๆสวยๆเทพๆทุกต้นเลยมณีวาสนานะครับมณีวาสนา สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่ สวยๆกันเลย อ่า พี่ๆที่ F ไม้ผมเนาะนี่พี่จะได้ผมบอกเลยนะพี่ มีบางบางคนบอกว่าเนี่ยเคย F ไม้มาเยอะแล้วได้ไม่ตรงเลยโชว์เลยต้นสวยส่งต้นอะไรก็มาก็ไม่รู้ขี้เลี้ยวขี้เลย ถ้าพี่พี่ add ไลน์พี่พี่แคปรูปในไลฟ์ของผมมาได้เลยนะครับ อย่างพี่จะได้สมมุติว่าถาดนี้เนาะเนี่ย พี่จะได้ต้นเนี้ย พี่แคปมาเลย ผมเอาต้นนี้ให้เลย สมมุติดาราสองต้นนี้ มีให้เลือกสองต้น พี่จะเอาต้นนี้ใช่ไหมพี่แคปมาได้เลยครับพี่ ผมล็อก หรือขอรูปถ่ายล่าสุดได้ ผมถ่ายรูปแล้วผมส่งต้นนี้ให้พี่เลย ตรงปกของแท้ไม่จกตาครับพี่ ต้นไหนต้นนั้น เนาะ อันนี้คือฝากไว้ด้วยครับพี่ฝากของสวนไว้ด้วย คือ อันนี้คือจรรยาบรรณของสวนเลยเนาะ ผมบอกเลยว่าพี่จะได้ตรงปกแน่นอนจากสวนผม ต้นไหนต้นนั้นครับพี่ ไม่ใช่ว่าจะเอาต้นสวยมาถ่ายโชว์แล้วส่งต้นคีรีไม่มีครับพี่ ไม่มีครับสองสามสี่บารมีบอนชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับพี่ ผมบอกเลยรับประกันให้ครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ฝากไว้ด้วยเนาะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้ะ อ่า อันนี้ประสานกายนะครับสามร้อยบาทครับพี่พี่หนุมานประสานกายโอ้โหใบใหม่แจ่มมาก ใบใหม่จึ้งมากใบใหม่จึ้งมาก <laughs> สามร้อยบาทจ้า เมืองนครชุมไม้ใหม่อีกต้นน่าเล่นเริ่มมืดเลยนะพี่เนาะ เริ่มมืดแล้วจ้ะเริ่มมืดแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมเร่งแสงหน่อย เมืองนครชุม สามร้อยห้าสิบบาทครับผมใบกลมป้ายนะพี่ไม้ใหม่เนาะฝากไว้ด้วย เมืองนครชุม เมืองนครชุมชื่อดีมากไม้ใหม่ใบกลมป้ายสวยๆนี่ เปิดป้ายมาแบบนี้นะพี่เดี๋ยวตอนโตมาสวยมากสวยคักๆผมบอกเลยสามร้อยห้าสิบบาทเมืองนครชุมนะจ๊ะ อ่า ต้นนี้หน้าเทพๆดาราจักรยานแฮะดาราจักรวาลครับพี่พี่ดาราจักรวาลเนาะหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะไม้ใหม่ด่างเทพๆหนึ่งพันสองร้อยบาทดารา จักรวาลนะครับผมดาราจักรวาลเนาะ อ่า ถัดมา ตัวนี้เป็นเสน่ห์ดาราครับเสน่ห์ดารา ไม้ ใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วนะพี่ด่างสวยเนาะเสน่ห์ดาราเสน่ห์ดาราครับพี่นี่เสน่ห์ดาราจ้า แปลงที่สี่ร้อยบาทครับพี่สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเสน่ห์ดารานะครับเม็ดสีเข้มมากด่างสวยๆเลยทรงใบพิ้วๆเหมือนนางพิ้วเลยไหมพี่เนาะ ทรงใบเขาเหมือนนางพิ้วเลยอ่าเสน่ห์ดาราครับพี่แบ่งที่สี่ร้อยบาทนะครับสวยๆกันเลยอ่าต้นนี้บัวสวรรค์ไซส์กระถางหกครับป้ายจึ้งๆ กระถางหกนิ้วใหญ่ๆครับพี่บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่าบัวหิมะนะพี่ไม่ป้ายตรงนี้เนาะมันจะไม่สวยมันต้องป้ายแบบนี้นะพี่บัวสวรรค์นี่ป้ายทุกใบเลย ฟอร์มใหญ่มากเทียบจากฝ่ามือครับพี่ บัวสวรรค์บัวสวรรค์แบ่งที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทบัวสวรรค์นะครับสวยๆกันเลยอ่า นี่ ใหญ่มากใหญ่มาก ด้านนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ครับพี่พี่กระถางห้า ป้ายแจ่มๆลึกๆจึ้งๆสามร้อยบาทครับเทพเทวฤทธิ์นะเทพเทวฤทธิ์สามร้อยบาทนะครับพี่พี่สามร้อยบาทเนาะ ตรงนี้เป็น อ่าชายชนชายชนชายชน นี่มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเริ่มมืดแล้วแต่มันแดงแป๊ดมากเลยนะพี่แดงแป๊ดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะกระถางห้านิ้วนะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางห้ากระถางห้าชายชนจากชายชน หนึ่งร้อยห้าสิบ ป้ายแป้น ป้ายเข้มเข้มอ่ะ ตรงนี้กระถาง แปดนิ้ว รัตนรุ่งเรืองครับพี่พี่รัตนรุ่งเรืองนะรัตนรุ่งเรืองนี่ใบใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วจ้าเป็นไม้ ด่างแดงแบบนี้นะพี่เดี๋ยวตอนโตเขาเริ่มแก่เต็มที่แล้วจะเปิดหน้าทองแบบนี้นะพี่เนาะ ผมปล่อยไปสองต้นแล้วหน้าทองหักครึ่งมีต้นนี้กระถางแปดนิ้วมาแบ่งครับพี่หนึ่งพันบาทเนาะรัตนรุ่งเรืองเอาไปเลี้ยงรอหน่อครับพี่ไซส์นี้ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากพี่โดมิดฝ่ามือ มิดฝ่ามือรัตนรุ่งเรืองสวยๆจะเปิดหน้าทองมาแล้วหนึ่งพันบาทไม้ใหญ่กระถางแปดเลี้ยงรอหน่อนะจ๊ะสวยๆกันเลยและต้นนี้ เศรษฐีเงินล้านครับ ฟอร์มกระถางหกนิ้วแต่ล้นมากผมบอกเลยใส่กระถางสิบยังล้นน่ะ <laughs> ป้ายลึกป้ายสวย เศรษฐีเงินล้านครับพี่เอาชื่อนี้ชื่อดีๆเอาเข้าบ้านเลยครับพี่เศรษฐีเงินล้านหนึ่งพันบาทจ้ะไซส์ใหญ่มากใหญ่จริงๆฟอร์มสวยทรงประกวดใบหันทุกทิศทางสวยงามครับพี่เนาะ หนึ่งพันบาทครับพี่ฝากไว้ด้วยเศรษฐีเงินล้านสวยๆจ้าสนใจต้นไหนนะครับพี่สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะเอาเอาทิ้งตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย เทพสายลุงที่มีใครถามหาครับพี่สามร้อยบาทนะหน้าทองหน้าทองตรงนี้หน้าทองตรงนี้สามร้อยหน้าทองตรงนี้สามร้อยเทพสายลุง นี่หน้าทองหน้าชมพูมีจ้ะสามร้อยเช่นกัน เทพสายลุงหน้าชมพู อ่าหน้าชมพูสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรได้ถึงห้าทุ่มจ้ะไม่ต้องเกรงใจโทรมาเลยสี่ห้าทุ่มโทรมาได้เลยจ้ะ ผมนอนกันดึกเที่ยงคืนครับผม <laughs> อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเนาะ อ่าสนใจต้นไหนโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ